สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องพลอยค่ะ
อุ้มอิ่มครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
นครนายก โอ้โห น้องพลอยใกล้มากเลยครับ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครใช้เวลาแค่
ใช่
1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นครับ
ใกล้มาก
และตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนมะยงชิดครูเขียวจังหวัดนครนายก
นี่นะคะ รอบๆเราเนี่ยมีแต่ต้นมะยงชิดเต็มไปหมดเลย รู้สึกว่าข้างในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมด
งั้นเราไปดูกันเลย
เราไปดูกันเล ย
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่าน เกษตรจังหวัดครับและนายกสมาคมมะยงชิดมะปรางหวานจังหวัดนครนายกและครูเขียวครับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับ
ค่ะท่านนายกคะหนูอยากทราบนิดนึงค่ะว่าเราเห็นต้นมะยงชิดเยอะๆแล้วก็สวยขนาดนี้หนูอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ชิมลูกแบบอร่อยๆกันค่ะ
มะยงชิดนครนายกจะเริ่มเก็บตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเดือนมีนานะครับแต่ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจะมีหลายรุ่นแล้วก็มีประมาณสัก 80-90% ด้วยกันนะครับมะยงชิดเทศกาลจริงๆถ้าเป็นเทศกาลมะยงรุ่นธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ที่เดือนมีนานะครับแต่รุ่นแรกๆของเราก็คือเดือนกุมภาแล้วจะมีมากมายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ครูเขียวครับแล้วสวนมะยงชิดครูเขียวครับมีวิธีการดูแลยังไงเป็นพิเศษไหมครับให้ได้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัยนะครับ
ครับสำหรับสวนมะยงชิดภูเขียวและก็สวนมะยงชิดของชาวสวนจังหวัดนครนายกนะครับ นะเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลักนะครับและเราก็ได้ปฏิบัติตามที่ทางจังหวัดได้มอบ GAP ให้กับชาวสวนของเรานะครับรับรองว่า ผลผลิตของเรานั้นมีคุณภาพนะครับแล้วก็ปลอดภัย
งั้นถ้าอยากทานมะยงชิดอร่อยๆเนี่ยคือเราต้องมาที่นครนายกเลยเพราะว่าเขาบอกว่า มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
ใช่แล้วครับน้องพลอย
อืม
มะยงชิดที่จังหวัดนครนายกเขามีจุดเด่นไม่เหมือนใครนะครับผลใหญ่รูปไข่สีเหลืองปนส้มเนื้อหนาเนื้อแน่นกรอบหอมอร่อยรสชาติเนี่ยหวานอมเปรี้ยวและที่สำคัญนะครับเขายังได้ขึ้นทะเบียนสินค้า
ค่ะ
GI ประจำจังหวัดนครนายกอีกด้วย
พูดขนาดนี้ต้องไปชิมกันแล้วค่ะนี่ค่ะมาถึงสวนครูเขียวนะคะเราก็ต้องชิมที่ต้นกันเลยค่ะนี่ลูกนี้ดีกว่า
ไปเลย
สวยเด็ดเลย
ปลอดภัย
แน่นอนค่ะเดี๋ยวชิมเลย
รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยหวานกรอบเหมือนที่พี่พูดเลย
โอ้โหนอกจากมะยงชิดผลสดๆยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะยงชิดผลผลิตทางการเกษตรสินค้าเกษตรแปรรูปที่น่าสนใจหลากหลายและให้เลือกอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นมะปรางหวานส้มโอไม้ดอกไม้ประดับกล้วยราดซอสมะยงชิดหมี่กรอบมะยงชิดไข่เค็มมะดันมะดันแช่อิ่มข้าวเกรียบเห็ดและอื่นๆอีกมากมาย
ใครนะคะที่สนใจรวมจบครบทุกอย่างตอนนี้นะคะจังหวัดนครนายกของเราก็กำลังจะรวมของดีของอร่อยของจังหวัดค่ะจากเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่ตลาดเกษตรกรและอื่นๆนะคะมารวมไว้ในงานเกษตรนครนายกซึ่งจะจัดขึ้นในปี 2568 นี้ค่ะ
จังหวัดนครนายกนะคะ ก็จะจัดงานเกษตรนครนายกปี 2568 มะยงชิด มะปรางหวาน ตระการตา @นครนายก ในวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2568 ณ ลานอเนกประสงค์เขื่อนขุนด่านปราการชล ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวนครนายก และชิมช็อปในงานได้ค่ะ จะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรและได้ของดีมีคุณภาพกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวในงานได้เลยนะครับ รับรองมีครบจบทุกอย่าง อุ้มอิ่ม confirm วันนี้เราสองคนสนุกมากเลยครับ และรอติดตามกิจกรรมดีๆของอุ้มอิ่มแล้วก็น้องพลอยที่จังหวัดนครนายกได้เลยนะครับ